ก็อย่าได้มีความไข้ก็อย่าได้มาบังเกิด ให้มีทันจิตและกายใจที่ทรงกำลังที่ดีให้อายุมั่นขวัญยืนให้เจริญ
อืม
เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทุกประการเถิด
อ้าวนิ้วหายอ่ะ เอามาไหว้พระขอพรกันนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ หลวงพ่อทันใจบ้านตากนะครับ อืม อืม นี่ อันนี้คำไหว้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะครับ
ตั้งนะโมสามจบนะคะคำไหว้อยู่ข้างหน้านะคะขอพรเสร็จแล้วธูปเทียนไปปักด้านซ้ายนะคะ ถ้ามีของไหว้ก็ไปเวียนรอบพระธาตุทุกสามรอบก็มาลาของไหว้นะคะน้ำก็เป็นน้ำมนต์เอาไปอาบไปดื่มกล้วยแล้วลูกกล้วย
อืม ก็ ขอพรให้แม่ ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับ บุญรักษา อืมหลวงพ่อทันใจครับแม่อืม นะ ก็ขอพรอันใดที่ประเสริฐและจงบังเกิดแก่แม่แม่นะครับ ให้แม่แม่มีความสุขนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ก็ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับแล้วก็มาแก้บนกันด้วยนะครับ อืม อืมนะสาวสวยก็มาไหว้พระขอพรกัน นะ นี่ เดี๋ยวเราเรามาอธิษฐานขอช้างอ่ะ เรามาอธิษฐานขอช้างขอม้ากัน อ่าช้างเสี่ยงทายนะครับเนี่ยแม่ ช้างเสี่ยงทายก็จะประมาณนี้ครับอืมนั่งคุกเข่าปลายเท้าเหยียดให้ราบกับพื้นนะครับคู่กับ ช้าง ไหว้พระตั้งนะโมสามจบ นะ นี่ นี่ครับนี่เราก็เอา ช้างไว้ข้างๆก่อนนะครับ นี่ ไว้ด้านข้างอย่างนี้นะครับ อืม อธิษฐานนะแม่นะ เดี๋ยว อธิษฐานก่อนนะ อืม
เอาที่เหมาะของแก
นะ
แกถนัดซ้ายที่ไหนแกถนัดขวา ผู้หญิง
อ๋อ ผู้ชายนั่งด้านด้านขวาของช้างนะครับขวาของช้างคือด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือขวาของช้างนะครับ นะ แล้วก็ ใช้นิ้วก้อยซ้ายนะครับยก เดี๋ยวตั้งนะโมก่อน สาธุ ขอพรอันใดที่ประเสริฐจงบังเกิดแก่ ข้าพเจ้าและครอบครัวและแม่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะแม่นะ อืมเราจะรวยไปด้วยกันนะแม่นะ อืม อืมกล้ามโตมากแม่ หนึ่งครั้งนะ สอง นะ อ่า สาม สาธุอ่ะ โอเคนะแม่ อ่า มาเดี๋ยวเราไป นี่กันต่อ นะอ้าวสวัสดีครับแม่สวยหายหน้าหายตาไปเลยเราไปไหว้พระธาตุนะ พระธาตุบ้านตากนะ ศักดิ์สิทธิ์มาก อืม เดี๋ยว <laughs> ขี้มูกอะไร นี่ อืม นี่สาวๆสวยๆเขาก็จะมา กราบไหว้ขอพรพระธาตุเนี่ยนะครับ
อิชิตังปัจจิตังตุ
อ่ะ
อิปเมวะสมิทันตุ
เดี๋ยวผมจะพา เดินวนสามรอบนะ อธิษฐานกันเอานะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อืมอืม
สีริสนิจา ปจายิโน
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส มุสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวา
ประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมสาธุภหม
อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาร
ธรรมวุสังฆาล้อมอันตรายาวินาสันติสาธุพระผู้
สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวา อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
นั้นเถิด
ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ อันนี้เป็นทาง ด้านหน้านะครับ อืม ก็จะมีสะพานบุญนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นสะพานบุญ
ก็ดีเพื่อสังฆทานก็ดี
นู่นนะ นู่นน่ะ เห็นถนนตรงนู้นไหมน่ะสะพานบุญเดินเนี่ย อืม
ที่ให้ได้ดังที่ว่ามามีมา
เอาไหมน้องเดินเร็ว
ให้บันเกิดโอบันเกิด
อันนี้ต้นพิกุลนะครับ
เป็นเศรษฐี
นี่หอมมาก
มหาเศรษฐีนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้ไร้ทุกข์
อืม เก่าแก่มาก
ไร้โรคไร้ภัยความผิดก็อย่าได้มี
อืม
ความไข้ก็อย่าได้มาบังเกิดให้มีทันทีและกายใจ ที่ทรงกำลังที่ดีให้อายุมั่นขวัญยืนให้เจริญ
อนุโมทนาบุญครับแม่สาธุบุญรักษาครับ
เจริญด้วยอายุ วันนะสุขภละปฏิภาณ
เนี่ย สาวสวย
ธนสารสมบัติทุกทุกประกันเถิด
สาวสวยเขามาไหว้พระขอพรกัน สาธุ
เจริญพรนะให้โชคดีมีชัยแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไป
อืม
ทุกตัวสารทิศนะให้เจริญพรนะ
อิติปิโสภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธวิชาเทวสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธวิชาเทวสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธวิชาเทวสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ เห็นไหมคนมาเยอะแยะเลยแม่ สาวน่ารักทั้งนั้นเลยแม่ อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกุโต นุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานุสัมมาติ อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกุโตนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานุสัมมาติ อยู่บ้านเราก็ไหว้ได้นะครับนี่ คำไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ขอบคุณมากครับระเบียบเรืองบุญสุข สาธุครับสาธุบุญรักษานะครับ อืม ทางภาคเหนือก็จะมีเนี่ย เจดีย์เนี่ยเยอะครับ อืม วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาไหว้พระขอพรกันนะครับ เดือนหงายดีมากไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่ <laughs> เหงื่อเหงื่อท่วมแล้วคุณแม่ขา ร้อนเท้ามากเลย ขอบอกว่าร้อนมากไม่ได้ร้อนธรรมดา เราถ้าเรามาเราเดินเนี่ยอนุโมทนาบุญครับแม่สาธุ บุญรักษาครับร้อนครับร้อน ไม่ใช่ไม่ร้อนนะเดินเนี่ยนี่เราเดินรอบที่สามแล้วนะอืม เราไม่รู้จะสวดอะไรเราก็สวดอิติปิโสไปนะครับ เพราะว่าเราจำเราจำบทนี้ไม่ได้เราก็ไม่ว่าไปที่ไหนก็สวดอิติปิโสครับเนี่ยร้อนครับร้อนมากๆไม่ได้ร้อนธรรมดา เดือนหงายก็แบบนี้แหละนะแม่นะ ผมถ่ายรูปคู่ให้ไหมครับ ได้เลยครับอ่ะ
นานมาก
โอเค นี่นี่นี่ตรงกลาง
หนูหาคนอยู่
ไม่ต้องหาคนนี่
สวยๆนะพี่
ได้สิโอ้ยสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
สวยขึ้นไปข้างบนเลยนะพี่
รู้เรื่องก็ต้มเครื่อง หนึ่งสองสาม หนึ่งรูป
เทะรัวๆเลยพี่
หนึ่งสองสามอ้าวเก๊กไลไปเรื่อยๆเลยอ่ะ กดให้รัวๆเลยอ่ะกอดกันมั่งก็ได้โธ่ อืมอบอบเอวหน่อย โอเคอ่ะเดี๋ยวถอยมานิดนึง หนึ่งสองสามเดี๋ยวอีกรูปนึงไม่เห็นพระ หนึ่งสองสาม โอเคครับ เอาเลือกเอานะครับ อ่าครับผม ทางไปสวรรค์จะลำบากหน่อยครับสาธุครับโอ้โหลำบากมาก <laughs> ร้อนจริงๆ <laughs> ร้อนไหมครับ <laughs> เห็นไหม คุณพี่คนสวยเขายังบอกร้อนเลยแม่ แต่ความพยายามเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องไปถึงความสำเร็จตรงนั้นนะครับแม่ ทางบุญก็แบบนี้แหละแม่ <laughs> ไว้ใจลูกเค้กได้เรื่องถ่ายรูปอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ นี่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  เราอยู่บ้านเราก็ไหว้ได้นะครับ นี่ คำไหว้พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย พระธาตุ เอ่อพระธาตุบ้านตาก ผม อืม นี่ถ้าเราเหยียบอันสีเขียวเนี่ยเราจะร้อนมากเราต้อง <laughs> ลงมันตรงนี้นะ มาผมถ่ายรูปครอบครัวให้ครับ ไม่เป็นไรครับไปเถอะ เดี๋ยวผมถ่ายให้แจ่มๆเลย หนึ่งสองสาม อ่า อ่ะครับผม ครับ จำสิโอ้โหไม่จำได้ไงแล้วโอ้โหพอรอ รูปหล่อบอกแจ่มไหมแจ่มเลย นี่ เราเรามานี่กันก่อนเรามาสร้างบ้านก่อนนะ ปากกาติดหรือเปล่า อันนี้อะไรได้ไหม อ่า อ่า โอเคเรามาสร้างฝั่งนี้ก็ได้ นี่ เดี๋ยววางก่อน ฮะ เราจะมีบ้านหลังน้อยกัน
ที่ด้านหน้าองค์พระบรมสารีริกธาตุนี้ ก็จะเป็นลานๆก็จะ
อืม สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านก่อน
เป็นขนาดห้อยคอ
อืม เราจะมีบ้านอยู่ด้วยกัน
หรือว่าเป็น
ผ้าผืนนี้ก็จะไปไปล้อมพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
วอก็ดี หรือแม้กระทั่งเป็นพระบูชา
ที่บนตกเมื่อคืนเหรอโอเคแม่
ที่เอาไปตั้งไว้หรือว่าเอาไปตั้งกราบไหว้ สักการะบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ดีห้างร้านบริษัทไหนก็ดีนะโยม หรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลอย่างอื่นอีกมากมาย เช่นก็เป็นป้ายบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยบ้านนี้ดีมั่งมีสีสุข แล้วก็ร้านนี้ดีค้าขายร่ำรวยแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเช่นสาลิกาก็ดีเบี้ยแก้ก็ดีท้าวเวสสุวรรณก็ดี
อืม
ไซเงินไซทองก็ดี หรือพระเจ้าตากก็ดีแล้วก็พญาครุฑพญานาค ไอ้ไข่ก็มีให้เช่าหลากหลายรูปแบบนะโยมก็สามารถที่จะเข้ามาเชิญชมดูได้ที่ข้างในศาลานี้
อืม
แล้วก็อย่างไรก็ดี
นะ บ้านเราชื่อบ้านอบอุ่นในรักนะครับนี่
คณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ที่จะเดินทางกลับไป
<laughs> นะ
ขอให้ทุกคน
อืม มีตา มียายนะมีพ่อ
ญาติโยม
มีแม่
ตรวจสอบหรือว่าเช็คสัมภาระของตัวเอง เช่น กระเป๋าก็ดีมือถือก็ดี หรือนาฬิกาก็ดี
อืม
หรือได้ลืมไว้ตรงไหนไหม
แล้วก็มีพี่แป๋ว พายุเข้าเหรอแม่โอ้เดี๋ยวก็หายพายุ
หรือว่าได้วางไว้ลืมเอาไป หรือว่าทำหล่นอะไรใครไว้ไหมก็พยายามตรวจสอบก่อนที่จะกลับพยายามเช็คดูดีๆจะได้ไม่เสียเวลาที่ต้องวนรถกลับมาเนาะโยม
อืม อืม
อย่างไรก็ดีวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีของทุกคนทุกท่าน
เออ
ที่ทุกคนได้มาทำบุญกุศลสิ่งที่เราได้ก็คือความดีหรือบุญกุศลที่เราสั่งสมไว้
เราไม่ค่อยมีบ้านเลขที่ เราเอาบ้านเลขที่อบอบอุ่นในรักแล้วกัน
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ที่ยี่สิบก็เป็นวันพระด้วย อย่างไรก็ดีพอใดๆที่ท่านไหน คือขอไปอธิษฐานไปไม่ว่าจะเป็น โชคลาภก็ดีการงานก็ดีความเป็นอยู่ก็ดีครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ สุขภาพจิตสุขภาพใจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าที่การงานทั้งหลายห้างร้านบริษัทก็ดี พรทั้งหลากหลายที่คณะสัตยาญาโยมทูลขออธิษฐานไป ก็ขอให้สำเร็จทำลายสำเร็จผลให้สมความปรารถนาในสิ่งที่คิดอธิษฐานน้อมจิตน้อมใจอธิษฐานไปก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกคนทุกท่าน ก็ดังที่ว่าโชคโชคก็มีหลากหลายรูปแบบอาจจะโชคดีความโชคดีในหน้าที่การงานก็ดีความโชคดีในเรื่องของความเป็นอยู่ความโชคดีในด้านของเรื่องต่างๆก็ดีโชคลาภก็ดี
เนี่ยหลายคนจัดเจอแบบนี้แหละ ดูดิ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเหมือมามีชัยกลับไปมีโชคมีลาภทุกคนทุกท่าน
เยอะไปหมด เนี่ย
นับแต่จากนี้วันนี้เป็นต้นไปทุกทั่วสารทิศทุกคนทุกท่านนะก็ขออนุโมทนาขอให้โชคดีมีชัยที่สิ้น ก็ขอเจริญพรนะ
อ่า อ่ะ รวมทั้งแม่ๆนะฮะ เพื่อนรักสี่ขาจบเรื่องเงียบ <laughs> อ่ะ โอเคเราได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผ้าผืนนี้ก็จะไป ไปวนรอบพระธาตุนะครับ ไปห่มพระธาตุไปห่มพระธาตุ นี่มีวัตถุมงคลด้วยนะครับนี่ ใครจะเช่าวัตถุมงคลก็มีนะครับ เห็นไหม สวัสดีครับแมริต้านี่มีพญาครุฑด้วยมีหอยเบี้ย หอยเบี้ย เออเบี้ยแก้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ <laughs> อุ้ย เบี้ยแก้ก็มีนะครับนี่เบี้ยแก้ อืม แล้วก็มีนี่ท้าวเวสสุวรรณ ที่เขา บ้านหลังใหญ่ครับแม่บ้านหลังใหญ่มาก เมื่อเดี๋ยวเราไป ขอผ้าไปห่มพระธาตุใช่ไหมครับ นี่ธูปจะจุดก็ได้นะครับธูปไปไข่ ไข่ไม่ยอมให้ให้ให้ถูกหวยสักที จะได้ไปแก้บน อืม อืม มีพญาครุฑนี่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยครับ อันนี้ธูปเอ้ยเทียนลอยน้ำนี่เทียนอธิษฐานลอยน้ำ ตามวันตามวัน อืม ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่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  อืม อ่าสาวสวยด้วยไหม มาไหว้พระขอพร เขาขอขอให้ชาติหน้าฉันใดเราได้พบได้เจอกันอีกอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละครับแม่ ส่วนตรงนู้นก็เป็นที่ของเก่าพิพิธภัณฑ์ วัดพระบรมธาตุอุ้ยเดี๋ยว นู่น ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหรอก ก็มีของเก่าที่ว่าขุดพบก็เอามารวมๆกันไว้นี่นะครับของชาวบ้านชาวช่อง อืม เราจะเข้าไปดูไหมล่ะ ไม่ต้องมะ ก็หม้อไหขกก็หลกขกครัวในประมาณนี้แหละครับ อืม ก็ห่างจากบ้านเราก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ จากนี้ประมาณตาก
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ วัดพระบรมธาตุนะครับของวัดเลย ก่อนเข้าไปด้านในขอความร่วมมือผ่านจุดคัดกรองนะครับก่อนเข้าไปด้านในขอความร่วมมือผ่านจุดคัดกรองนะครับ
อืม
เข้าไปด้านในขอความร่วมมือผ่านจุดคัดกรองนะครับก็เสร็จแล้ว
อืม แล้วก็ล้างมือก่อน
เรียนเชิญครับ อ่า เรียนเชิญครับ
ใช่ครับ
ร่วมบุญร่วมบุญผมจะ
ก็พระธาตุเก่าแก่มากครับ
วันนี้ก็สามารถร่วมบุญร่วมส่วนกัน
แล้วก็เขาสร้างพระองค์ใหญ่ใหม่เพิ่มขึ้นอีกองค์หนึ่ง
สร้างเขาเวสสุวรรณที่ทางวัดของเราจะนำไปประดิษฐานบริเวณบันไดทางขึ้น
บุญรักษาครับแม่บุญรักษาครับนี่ส้มเช้งมีด้วย
ใจองค์ใหญ่นะครับ
มีส้มเช้งด้วยมีข้าวเกรียบ เนี่ยยี่ห้าบาทเอง
นะครับในวันที่แปดกันยายนนี้เราจะมาพิธีสมโภชครับ
อะไร ไอติมไม่เอา
โอกาสมาบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ วัดพระบรมธาตุครับเรื่อยๆพระธาตุ
อืมแล้วก็มีผ้าไทยนะครับ หน้าวัดสินค้าหน้าวัดก็ประมาณนี้แหละครับ นี่น่ารักน่ารัก แล้วก็มีหมวกนะครับ ในวัดเราก็มีหนังกระติกค่ะ นี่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  เห็นไหมนี่ไม้มะขามนี่เห็นไหมสวยสวยเลยเนี่ย ในวัดเราก็มีหนังกระติกขายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับอืม สาวสวย นี่ ของของกินมีหมดครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ผลไม้สดๆเห็นไหมยี่สิบบาท แต่ข้างหลังเราก็มีไม้เกาหลังขายนะครับนี่ เห็นไหมไม้เกาหลัง อ่า อารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ พระบรมธาตุ นี่เมี่ยงคำเมี่ยงคำก็มีขายนะแม่นะนี่ ไม้ละสิบบาท อ่าอร่อยด้วย มีมะขามเปียกถุงละสามสิบห้าบาทเองเห็นไหม อืมครึ่งโลสามสิบห้าบาท
ชิมได้ค่ะ
อืม มานี่ลูกชิ้นทอดก็มี
ให้ชิมด้วยค่ะ
อืมนี่ให้ชิมแล้วขอบคุณครับอ้าว
อ่าลองชิมค่ะ
นี่ใครใครจะมาซื้อก็มานี่ร้านนี้เลยนะครับนี่มีให้ชิมด้วย
ข้าวทอดนะคะข้าวทอดชิมได้ค่ะ
อืม ข้าวทอดลูกละสองบาท
อร่อยนะคะ
อืม
อ่า ลองบอกซิเป็นไงฮะรสชาติอร่อยไหม
อืม อร่อยอร่อย ขอบคุณครับอืม อร่อยแม่อร่อยอืม อืมลูกสองบาทเอง
ซื้อไปฝากแม่ก็ได้นะ
อืม
ข้าวทอดนะคะข้าวทอดชิมได้ค่ะ
อ่าวัดพระธาตุบ้านตากครับผม วัดหลวงพ่อทันใจอ่ะ วัด วัดหลวงพ่อทันใจบ้านตากอ่ะ อืมมาเงี้ย มาได้เลย อืม เดี๋ยว <coughs> ผมถอดรองเท้าก่อน นี่เขาว่าไหว้พระขอพรกัน นี่ผมว่ามาดู วัตถุมงคล ข้าวทอดไม่เคยทานนะอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยข้าวทอดอร่อย นี่ สนใจก็มาได้ครับนี่ วัตถุมงคล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่อันนี้คู่นะคู่ละสามพัน อืม อืมขอบคุณครับอืมมีไอติมกินด้วยไหม อืม นี่ เห็นไหม ประคงประคำมีหมดครับนี่ถังใส่ ถังใส่ซับก็มีนะครับนี่เป็นไง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมซัดไอติมก่อน <laughs> อืม อืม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 เห็นไหม สาธุชาติหน้าฉันใดขอให้เราได้เจอได้เจอกันอีก นะไม่บูชาผ้าบางสกุลได้นะแก้กรรม ตัดกรรมบูชาผืนละห้าสิบบาท ร่วมบริจาคซื้อโลงศพผู้ยากไร้ก็ได้ นะ อืม เนาะ นี่แหวนสวยๆงามๆมียาลมด้วยแม่ ร้อยแปดจำพวก วัดอะไรอะเดี๋ยว วัดโพตาวัดโพ แม่น้องสาวเขาก็มาไหว้พระขอพรเนี่ย เจอใครเหรอนี่ไง เจอน้องสาวเนี่ยสวยน่ารักด้วยไหว้พระขอพร เห็นไหมวัตถุมงคลกระดงกระดิ่งก็มีในกระดิ่งร้อยเก้าสิบบาท กระดิ่งเรียกทรัพย์นี่เป็นไง อืมไอติมอร่อยกว่า เจอสาวสวย นะ พระองค์ใหญ่เพิ่งสร้างเสร็จ อ่า สวยงามไหม ผมถ่ายรูปให้ไหมครับ โอเคครับ เขาบอกไม่ต้องเสือก <laughs> อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกเขาถ่ายรูปให้เขาบอกไม่ต้องเสือกอย่างเงี้ย โถเราจะถ่ายรูปให้สวยๆหน่อยอะ ผมถ่ายรูปให้ไหมครับ ครับ งั้นผมกลับแล้วนะครับ เอากลับก่อนเดี๋ยวเราไปดูสันเขื่อนกันดีกว่า ดีไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวสันเขื่อน เจอสาวไม่ได้เลยแม่หวาน ลองไปดูสันเขื่อนนี่ว่าที่หลวงพี่ อะไรพระกาโตะอ่ะเออ ไม่ใช่พระแต่ทิศกาโตะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถก่อนแล้วค่อยว่ากัน อืม